สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับต้อมนะคะ แล้วก็ The Closet อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ตัดกางเกงกันอีกตัวหนึ่งนะคะ กางเกงตัวนี้เนี่ยจะเป็นกางเกงที่มีงานดีไซน์นะคะ ก็คือผ่าหน้า นะคะ เป็นกางเกงผ่าหน้า แล้วก็ เอวต่ำ นะคะ เริ่มต้นจากการทำกางเกงเนี่ย ก็คือวัดจากริมกระดาษลงมา ห้า เซนนะคะ เพื่อเอาไว้ทำเป็นเส้นเอวนะคะ แล้วก็สูตรในการคำนวณเริ่มต้นนะคะ จากการทำแพทเทิร์นก็คือใช้สูตรการคำนวณกางเกงแบบปกติเลยพื้นฐานจริงๆ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนเนี่ย ทำกางเกงเป็นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะใช้สูตร ที่ตัวเองแบบ ถนัดก็ได้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรของเราก็ได้นะคะ เราก็จะเริ่มจากการที่ทำแพทเทิร์น กางเกงแม่แบบมาตรฐานก่อนนะคะ ก่อนที่จะปรับแบบอย่างที่เราบอกไปนะคะว่า แพทเทิร์นกางเกงไม่ยากนะคะ ไม่ยาก แล้วก็แต่ความยากเดี๋ยวมันอยู่ตรง เขาเรียกอะไรคะ ตรงการปรับ ปรับแบบนะคะ ให้ให้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ แล้วก็ วิธีการทำกางเกงมันยากตรงที่จะต้องทำให้แบบสวยแล้วก็ใส่สบาย อันนั้นอ่ะ มัน มัน มันเป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างที่จะ อาศัยประสบการณ์นิดนึงนะคะ หลายครั้งแหละเราเห็นหลายคนนะคะ รวมถึงตัวเราด้วยนะ ตอนที่หัดทำกางเกงใหม่ๆอ่ะ ก็ไม่สวยนะคะ ต่อให้แบบทำตามที่ครูเขาบอกเป๊ะๆเลยนะ ก็ยังไม่ได้อย่างที่ต้องการนะ <laughs> นะคะ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะ ก็เรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ลองผิดลองถูก นะคะ ลองผิดลองถูกอยู่หลาย หลายตัวเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ ตรงตามที่ตัวเองต้องการนะคะ แต่ถึงจะตรงกับตาม แต่ถึงจะตรงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ยังต้องมีการปรับ อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า แบบ กางเกงเนี่ยมันที่เราทำเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ และอย่างที่เราบอกแล้วว่า กางเกงเนี่ยเป้านะคะ เป้าแล้วก็รูปทรงของกางเกงมีส่วนเกี่ยวพันกันนะคะ เห็นไหมว่าไม่ยากนะคะ จริงๆเนี่ยก็เสร็จแล้วเป็นรูปร่างกางเกงแล้วนะคะ แต่หลายครั้งนะ กว่า กว่าที่แบบจะได้กางเกงสวย จนถึงทุกวันนี้ก็อาจจะเวลาที่จะทำจริงๆเนี่ยเราก็ยังต้องคิดอยู่นะ เวลาที่เราจะทำแพทเทิร์นกางเกงเราก็ยังต้องแบบคิด นะคะ คิดก่อน ใช้เวลาคิดอยู่ เอ๊ะ มัน มันต้องสักประมาณเท่าไหร่ดี มันถึงจะได้แบบตามที่เราต้องการ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสื้อผ้าน่ะพอดีหน่อยไม่เป็นไรนะ จริงๆนะคะ เราจากประสบการณ์เนาะ เพราะว่าพอใส่ไปสักพักหนึ่งเส้นใยที่เราเสื้อผ้าเนี่ย เส้นใยมันเนี่ยพอเวลาโดนเหงื่อ โดนน้ำผงซักฟอกอะไรเงี้ย มันจะเริ่มนิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดเสื้อเนี่ย ตัดพอดีตัวหน่อยไม่เป็นไร นะคะ ถ้าถ้าเรา ตัดพอดีตัวนะคะ ใส่ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ ซักไปสักหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มนิ่มขึ้น ใส่สบายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำอย่างกางเกงเงี้ยนะคะ ถ้ามันพอดีเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ เริ่มนิ่มเองนะคะ เมื่อเวลาเราใส่ไปอะไรไปเงี้ยนะ สักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ผ้ามันก็จะเริ่มยืดนะคะ มันจะเริ่มแบบเข้ากับรูปร่างเรามากขึ้นนะคะ ใส่ครั้งแรกมันอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดนิดหน่อยอะไรเงี้ยในตอนแรกนะคะ แต่ว่าพอใส่ไปสักพักหนึ่ง พวกเส้นใยพวกอะไรพอมันขยายตัวพอมันยืดแล้วเนี่ย ก็จะใส่สบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว แพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ สำหรับกางเกงตัวนี้ อย่างที่บอกนะคะว่ากางเกงตัวนี้จะมีการประยุกต์แบบนะคะ โดยการเป็นกางเกงที่แบบผ่าหน้า ปกติเราจะใช้แบบกระโปรงเนาะที่มันผ่า นะคะ ตอนนี้ก็เป็นกางเกงที่ผ่าหน้าแทน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ ถ้าใครแบบเรียนมานะ แล้วรู้สึกว่าถนัดกับวิธีการทำกางเกงแบบไหนก็ทำตามนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ มันเป็นวิธีที่เราคิดเองอะนะคะ ว่าเออ ทำยังไงมันถึงจะแบบได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ เราก็ปรับเรียนรู้นะคะ แต่เราก็ adapt มาจากพื้นฐานนะ adapt มาจากพื้นฐานวิธีการทำกางเกงนะคะ ไม่ได้แบบมาคิดค้นเองทั้งหมดอะไรเงี้ย เราก็มาปรับสูตรนะคะ ปรับวิธีการต่างๆ เพื่อให้มันได้ ได้ตามที่เราต้องการอะ ได้ใกล้เคียงกับที่เราต้องการอะมากขึ้นนะคะ วิธีการโค้งเป้าสำคัญนะ อย่างที่เราบอกเป้า แล้วก็ เนื้อผ้า นะคะ มี แล้วก็แบบสัมพันธ์กัน นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะ ยังไงเดียทำคลิปแยกนะ เรา เรามีไอเดียแล้วว่าเราจะทำคลิปแยกนะคะ บอกว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะคะ แล้วก็เราจะปรับยังไงให้มันแบบได้ตามที่เราต้องการ แต่อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าตัดไปแล้วนะคะ แรกๆที่เราทำแล้วแบบยังไม่ได้ดั่งใจอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรายังมีจุดที่แบบเรายังไม่เข้าใจมันอยู่ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราแบบ เอ่อ เริ่มทำบ่อยๆนะคะ เราจะเริ่มเข้าใจนะคะ ว่าควรจะปรับตรงไหน ปรับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ประสบการณ์จะเป็นตัวบอก อย่างที่เราบอกเลยเนาะ ทุกครั้งว่า เอ่อ ให้ฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ เราก็จะเกิดประสบการณ์นะคะ พอเราฝึกทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีประสบการณ์เกิดขึ้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวผิดพลาด เราย้ำในหลายๆคลิปเลยว่าไม่ต้องกลัวผิดพลาดนะคะ เพราะว่ายังไงก็ผิดอยู่แล้ว <laughs> ยังไง ยังไงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ ยังไงก็ผิด ผิดอยู่แล้วอะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า เฮ้ย เพิ่งตัดเย็บใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากผิดพลาดเลย เป็นไปไม่ได้ค่ะ บอกเลยนะตรงนี้เลย ยังไงก็ผิด <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ใน ในการฝึกหัดทำตอนแรกน่ะ ยังไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ต้องใช้ผ้าดีก็ได้นะคะ ถ้าเรากลัวแบบสิ้นเปลืองงบประมาณอะไรเนี่ยเนาะ อืม แต่ว่าจริงๆ สมัยที่เราเริ่มทำใหม่ๆ เราก็ใช้ผ้าแพงหลายชิ้นเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่แคร์นะคะ เป็นคนไม่แคร์ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัดแล้วใส่ได้มันคุ้มไง นึกออกไหม เออ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไฟ เกมกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใส่ได้ปุ๊บ โอ้โห ยาวเลยจ้า จริงๆมี มีกางเกงอยู่ตัวนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ เป็นกางเกงที่เราแบบตัดตั้งแต่ตัวแรกๆเลย ตั้งแต่หัดตัดกางเกง ปัจจุบันก็ยังใส่อยู่นะ เพราะว่าผ้ามันดี นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกแหละว่าถ้าซื้อผ้าตัดกางเกงดีๆคุ้มนะคะ คุ้มโคตรๆเลยนะคะ เพราะว่า กางเกงตัวนั้นรู้สึกจะห้าปีแล้วมั้ง เริ่มตั้งแต่ทำใหม่ๆ เราก็ใส่งานดีไซน์แล้วนะ เราเป็นคนแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกแหละ เราไม่กลัว ไม่กลัวจะเสียผ้านะ เพราะว่า ก็ถ้าอยากทำอะเนาะ รู้ว่าเสี่ยงอะ แต่คงต้องขอยอมอะไรเงี้ย <laughs> รู้ว่าเหนื่อยนะคะ ถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง <laughs> อยากจะกินไข่มดแดงก็ต้องเสี่ยงถูกมดกัดอะไรเงี้ย <laughs> เกี่ยวกันไหมวะ <laughs> ความพยายามอยู่ตรงไหน ไข่มดแดงอยู่ตรงนั้น อ่ะ ไม่ใช่นะคะ แกงใส่ผักหวาน อร่อยอร่อย <laughs> โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แบบแพทเทิร์นอย่างที่บอกเราง่ายนะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าทำให้สวยต้อง อาศัยประสบการณ์นิดนึงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเกยกันอย่างนี้ เราก็เลยต่อสาบเพื่อไม่ให้ตัวเองงง <laughs> เอวก็เป็นเอว เอ่อ เอวเราก็เอา เอา เอาจากที่เราวัด อันนี้เป็นกางเกงเอวต่ำนะคะ ต่ำลงมากว่าปกติ เอ่อ รู้สึกจะสี่เซนเนาะ ก็ลึกลงมาพอสมควรนะ จากเอวนะคะ ลึกลงมาพอสมควรเลยนะ สี่เซนนี่ถือว่าแบบเอวต่ำเลยแหละนะคะ super low super low waist นะคะ โอเค แพทเทิร์นเสร็จแล้วทีนี้ก็เดี๋ยว ไปวางผ้านะคะ วางผ้าเสร็จแล้วก็จะ ไปตัดนะคะ ก็ copy ส่วนต่างๆไว้ให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเวลาทำงานมันจะได้แบบรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องมา เอ่อ copy กันอีกรอบนึงนะคะ ก็ copy ไปเลยตั้งแต่ตอนทำแพทเทิร์นนะคะ จะได้สะดวกรวดเร็วในการทำงาน โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค ทีนี้มาถึงวิธีการวางผ้านะคะ อย่างที่เราบอกแล้วว่า เวลาวางผ้านะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่เขาจะวางผ้าแนวนอนนะคะ เขาไม่ใช้เกณฑ์ขวาง นะคะ เขาจะใช้เกณฑ์นอนเท่านั้นนะคะ นอนก็คือนอนไปตามริมผ้า เห็นไหมคะ นอนไปตามริมผ้าแล้วควรวัดให้มันเสมอกัน นะคะ เพื่อที่เกณฑ์ผ้ามันจะได้ไม่เบี้ยว นะคะ เวลาทำกางเกงเนี่ย อย่างกางเกงก็มีวิธีการเย็บที่ไม่ยากนะคะ ถ้าไม่ได้แบบมีงาน ดีไซน์อะไรมากมายนะ ส่วนใหญ่ ก็ไม่ยากนะคะ กางเกงหลักๆก็คือใส่ซิปนะคะ ติดกระเป๋า นะคะ แล้วก็เข้าข้างใส่เอว จบแล้วนะคะ เอว <laughs> มีแค่นี้จริงๆนะ กางเกงอะ่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบกางเกงที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใส่ซิปซ่อนอะ โอ้ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะคะ ยิ่งแบบ โอ้ย หวานหมูนะคะ ไอซิปแบบนี้ยังยังใช้เวลานะในการทำ <laughs> ไอซิปซ่อนนี่คือแบบ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านั้นแล้วอะถ้าใช้ถ้าใส่กางเกงแบบซิปซ่อนอะนะคะ วิธีการหนึ่งวิธีการเข้าซิปอย่างนี้แรกๆเราก็งงเหมือนกันนะแต่พองงอะ ทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวทำได้เองนะคะเราเป็นคนอย่างนี้ถ้างงกับอะไรอยู่นะเราจะทำอยู่อย่างนั้นแหละนะคะเป็นคนแบบ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เป็นคนประหลาดนะคะเป็นคนประหลาดถ้ายังไม่เข้าใจนะเราจะไม่หยุดทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะเราเป็นคนอย่างนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำเนี่ยทำจนกว่าเราจะเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บทีนี้ก็ สบายนะคะจะพลิกแพลง ตะแคงยังไงก็โอเคเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนใส่สาบอะเอาไหมใส่สาบซิปด้านหนึ่งรองเอาไว้ด้านหนึ่งเป็นสาบซิปข้างใน แค่นั้นเองนะคะแล้วก็เย็บทับ ให้มันเรียบร้อย ถ้าได้ยินเสียงฟูฟูก็ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ไม่ใช่เสียงฝนตก แต่นี่เป็นเสียงพัดลม เสียงแก๊กแก๊กแก๊กก็เป็นเสียงนาฬิกา <laughs> ถ้าได้ยินเสียงพวกนี้อยู่ก็ไม่ต้องไม่ต้องหลอนนะคะ นี่เป็นเสียงเสียงปกติเพราะว่านั่งพูดอยู่หน้าพัดลมไงนะคะ บางทีก็อาจจะแบบไม่ปรับอะไรเงี้ยนะคะ ถ้า ถ้าเสียงมัน บางทีปรับเสียงแล้วเสียงมันไม่ชัดนะ มันจะตัดรายละเอียดบางอย่าง นะคะ มันปรับเสียง noise ได้นะ ในโปรแกรมที่เราทำเนี่ย ลดเสียงรบกวนได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอทำแล้วบางทีแบบเหมือนเหมือนรายละเอียดเสียงมันหายไปอะไรเงี้ยเนาะ บางทีเราก็อาจจะไม่ปรับนะคะ ได้ยินเสียงตามธรรมชาติเนาะ ลมพัดบ้างนาฬิกาบ้างอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> โอเค อันเนี้ยเสร็จแล้วนะ อ่า ทำซิปเสร็จนะคะ ถ้ามีซิปหน้าทำซิปหน้า ซิปหน้าเสร็จทีนี้ใส่กระเป๋า แต่ว่าพอเอิญนะคะ ว่าตัวเนี้ย กางเกงตัวเนี้ยมันมีผ่าหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ ต่อต่อในส่วนของผ่าให้เรียบร้อยก่อน นะคะ ก่อนที่จะไป เข้ากระเป๋า นะคะ อันนี้ก็เป็นการเย็บย้ำซิปนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน มันเป็นอย่างนั้น <laughs> ถ้าไม่เย็บย้ำมันไม่ติดกันนะคะ สองชิ้นมันไม่ติดกัน ก็เย็บย้ำให้มันติดกันแค่นั้นเองนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ตรงนี้ เป็นเรื่องปกติ ปกตินะคะ เวลาเขาทำ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเข้าข้าง เข้าชิ้นหน้านะคะ วิธีการเข้าชิ้นหน้าก็อย่างนี้ คืออันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้อยากทำผ่าหน้าแบบนี้ก็ได้นะ ผ่าขาดไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าผ่าขาดก็จะง่ายนะคะ แต่พอดีอันนี้เราจะแบบ ติดกระดุมนะคะ มันก็เลยต้องแบบใส่สาบ มันก็อารมณ์เหมือนสาบเสื้อนั่นแหละนะคะ เหมือนกันเลย เป๊ะเลยนะคะ ทำสาบเสื้อยังไงก็ทำสาบตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าติดกระดุม ตรงนี้เราเผื่อสาบไปอยู่ที่ สองจุดห้า เซน สองจุดห้า เซนก็ประมาณนิ้วหนึ่ง นะคะ ประมาณนิ้วหนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนสาบทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเวลาเย็บก็ต้องดูเส้นให้ดี เดี๋ยวจะงงนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะต้องแบบ นิดนึง สมาธินิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอหลังจากนี้ไปก็ไม่งงละ <laughs> มีแต่ตอนนี้ต้อง ต้องเย็บให้ถูก เพราะถ้าเราเย็บถูกแล้วเราจะไม่ต้องกลับมาแก้อีกนั่นเองค่ะ แค่นั้นเอง เห็นไหมคะ พอเย็บเข้าตรงชิ้นหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาเข้ากระเป๋า วิธีการเข้ากระเป๋าก็ไม่ยากนะคะ อย่างที่เราบอกแล้วว่ากางเกงเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดละ ง่ายที่สุดในสามโลกนะคะ แต่ทำให้กางเกงให้สวยกลับเป็นอะไรที่ยาก <laughs> โอเค วิธีการทำเข้ากระเป๋าก็ทั่วๆไปอ่ะ อย่างที่เราทำให้ดูเนาะ ตอนกางเกงสีเขียวเห็นไหมคะ อันนั้นเราแบบเลือกใส่แบบ กระเป๋าสองชิ้นสามชิ้นของเราอ่ะ เออ ตัดกระเป๋าสามชิ้น อันนี้กระเป๋าชิ้นเดียวจบง่ายนะคะ ถ้าผ้ามันพอก็ใช้อย่างนี้ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องทำกระเป๋าสามชิ้นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยก็ทำชิ้นเดียวไปเลยง่ายๆ ให้มันจบๆกันไปอะไรเงี้ย <laughs> ให้มันจบๆกันไป จะได้ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยก็ ง่ายๆเลยตัดกระเป๋างี้ เออ จบ เนี่ยแล้วก็เดินเส้นนิดนึงนะคะ กันมันแลบแค่นั้นเอง รีดแล้วก็เดินเส้นนะคะ รีดแล้วเดินเส้นเสร็จแล้วทีนี้ก็ เราจะเย็บไอ้ไอ้ตรงเนี้ยนะ ตรงตรงชายกระเป๋าตรงเนี้ย เราสามารถที่จะโพ้งได้เลยนะคะ หรือว่าเย็บ แต่ดิฉันก็ไม่ทำนะคะ ดิฉันก็บอกอยากจะเก็บงานนะคะ ก็ใช้วิธีกลับ กลับตะเข็บนะคะ เย็บก่อนรอบนึงแล้วก็กลับตะเข็บตรงนี้เข้าไปไว้ข้างใน แล้วก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับตะเข็บเข้าไปไว้ข้างใน เย่ เสร็จแล้วนะคะ รีดแล้วก็เย็บทับอีกรอบหนึ่ง นี่เรียบร้อยละเห็นไหมเราก็ได้งานที่แบบละเอียดเรียบร้อยนะคะ มันจะโพ้งไปเลยก็ได้นะใส่เองบางคนบอกโอ้ยเอาเอาง่ายๆนะคะใส่เองอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกแหละพอพอเริ่มเก่งแล้วก็อยากจะแบบใส่รายละเอียดเงี้ยมันเป็นเองนะคะมันเป็นเอง <laughs> พอหลังจากเข้ากระเป๋าเสร็จแล้วเราก็เข้าข้างนะคะข้างด้านข้างแล้วก็ด้านข้างในขาด้วยนะคะแต่ยังไม่ต้องเย็บเป้านะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นขอบเอวแบบสองชิ้นนะคะเราก็จะเข้าขอบเอวก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าเป้าทีหลังแป๊บเดียวเองอะเสร็จแล้วอะอะไรวะ เนี่ยแล้วก็เย็บหูนะคะถ้าถ้าไม่ติดหูก็ได้นะ แต่อันนี้อยากติดก็ติดนะคะ ทำแรกๆก็ไม่ติดหรอกเวลาทำกางเกงตอนแรกๆก็ไม่ติดอย่างที่บอกแล้วว่า ตอนหัดทำใหม่ๆแล้วก็ไม่อยากใส่รายละเอียดอะไรมากมายนะคะเพราะว่ามันจะงงนะคะแต่พอแบบเริ่มเก่งขึ้นก็แบบใส่เองไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้ไม่ต้องห่วง <laughs> ก็หาอะไรให้ตัวเองทำไปงั้นแหละนะคะ จริงๆจะทำง่ายๆก็ได้อะไรเงี้ย เออ เสร็จแล้ว นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ส่วนผ้าส่วนที่เกินอะทุกครั้งนะคะ เวลาเย็บเสร็จก็ตัดริมผ้าไปอะไรไปแล้วตะเข็บมันจะได้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม อุ้ยสวยเวอร์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เย็บ เย็บปิดเอวหัวท้าย นะคะ เย็บปิดเอวหัวท้าย อันนี้เราตัดผ้าแข็งออกนิดนึงนะ มันจะได้แบบ ไม่แข็งจนเกินไปเวลากลับนะคะ อันนี้เราใช้เหล็ก เหล็กทิ่มผ้า จิ้มมันเข้าไป จิ้มมันเข้าไป อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละนะคะ <laughs> ระวังผ้าทะลุด้วยนะ นี่ต้องระวังนะ เออ เบามือนิดนึงนะคะ เบาได้เบานะคะ เบาได้เบา โอเค ตรงนี้ก็ทำเป็น แหลมๆนิดนึง ใครจะติดตรงๆไปเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วแต่ความพอใจเลยนะ อืม แล้วแต่ความพอใจเราทำให้ดูอะนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่า บางทีเรา เราเป็นคนหนึ่งนะ ที่ชอบดูเขาไปเรื่อยอะ ดูเขาทำอะ บางทีก็ดู แต่ว่าไม่ได้ทำตามหรอก อืม นะคะ ไปดูหาความรู้เฉย ดูเขา ทำขนมมั่ง ทำอะไรมั่ง อย่าดูไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ถามว่าทำขนมไหม เราทำขนมปังได้นะ หาว่าไป นะคะ ดูเขาจนเราทำขนมปังได้อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วนะคะ เย็บ อันนี้เย็บกลับตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือ เพราะว่ามันยื่นออกไปจากขอบเอวเนาะ ก็ เย็บเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ถนัดใช้วิธีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใช้วิธีการ ไม่ ไม่ต้องเย็บตรงนี้ก็ได้นะ อืม ถ้าใคร ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ วิธีการเย็บหรืออะไรพวกนี้เราสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ ปรับได้ตามความถนัดของเรานะ เออ เราไม่จำเป็นต้องฝืนนะคะ <laughs> ถ้าเรายังไม่พร้อมก็ ก็ยังไม่ต้องฝืนนะคะ เพราะว่าฝืนไปเราก็จะเครียดนะคะ เข้าใจแหละว่าทุกคนน่ะพอเวลาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาอยากจะเก่งเลย แต่มันไม่มีไง มันไม่มีคนที่แบบทำอะไรปุ๊บเก่งปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่มีอ่ะ เออ ไปถามคนเก่งๆเขาเถอะกว่าเขาจะเก่งอะเขาใช้เวลาฝึกฝนกันทั้งนั้นแหละนะคะไม่มีใครเราบอกโอ้พอ ทำเป็นอะไรปุ๊บปั๊บเก่งเลยไม่มีอะนะคะพวกที่บอกเก่งเลยนี่แสดงว่าโม้ละ อย่างที่เราบอกว่าให้ระหว่างคนขยันกับคนเก่งให้กลัวคนขยันไว้นะคะ เพราะว่าหนึ่งคนขยันจะเก่งเอง จะเก่งขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้นะคะถ้ายังไม่เก่งก็ให้ขยันเข้าไว้เอาลูกเอาลูกขยันเข้าสู้นะคะเอาลูกขยันเข้าสู้ เสร็จแล้วนะคะติดกระดุมแล้วทีนี้นะคะติดกระดุมแล้วก็เย็บปลายขานะคะขานี่คือเราเย็บไปเลยนะเราไม่สอยนะคะขี้เกียจอย่างที่บอกแล้วว่าเราชอบเย็บมากกว่าสอยเรารู้สึกว่าเย็บแล้วมันทนทานกว่านะคะสำหรับขากางเกง โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชม The Closet นะคะขอบคุณทุก Subscribe นะคะแล้ว เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะเสื้อผ้าแฟชั่นงานตัดเย็บค่ะที่นี่ค่ะ The Closet Take your passion and make it happen นะคะ See you next time. Bye.
We've all got demons, but I got a feeling yours and mine might get along. Oh, 'cause here in the darkness, I can see where your heart is, 'cause your love left the light on. Mm. If we put together all our broken pieces, make